ครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ศูนย์น้ำเชื้อลำพญากลางนะครับ อยู่ที่สถานที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ที่บริเวณนี้น้ำท่วมและเกิดรถพลิกคว่ำนะครับเราจะไปดูกันว่าข้างในนั้นนะครับรถที่พลิกคว่ำอยู่นั้นมีการเคลื่อนย้ายออกไปหรือยังนะครับแล้วก็จะไปดูว่ารถนั้นน่ะเป็นของใครนะครับยังไง เดี๋ยวตามผมเข้าไปเลยครับ ได้เอายัง ครับตอนบริเวณนี้ครับก็คือบริเวณที่เมื่อวานนี้เราลุยน้ำกันเข้ามานะครับก็ วันนี้กับเมื่อวานนี้คนละอย่างกันเลยนะครับเมื่อวานนี้จะเป็นพื้นน้ำทั้งหมดนะครับแต่วันนี้จะเป็นพื้นหญ้าทั้งหมดนะครับซึ่งเราก็ได้มองเห็นเส้นทางนะครับที่รถสามารถที่จะเข้ามาได้นะครับก็ตอนนี้ครับเราใกล้มาถึงที่เกิดเหตุแล้วครับ รถยังคงอยู่นะครับยังไม่มีการเคลื่อนย้ายนะครับแต่อย่างใด นะครับเราจะเข้าไปดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นรถของใครนะครับหรือว่าเจ้าของเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับ ไงก็ติดตามกับผมเข้ามาเลยครับ ที่ก็คลี่คลายไปในทางที่ดีทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ข่าวลำที่ไว้นะครับถ้ามีข่าวดีๆแบบนี้นะครับเราก็จะรายงานอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ตอนนี้เราเข้าไปดูกันข้างในก่อนครับว่า รถที่เกิดเหตุนั้น เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวตามมาเจอแล้วใช่เจ้าของรถหรือเปล่า พี่สวัสดีครับ รถที่พลิกคว่ำนี่รถใครอะครับ อ๋อรถของคุณป้า อ๋อ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทีมข่าวเราที่ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับ ว่ารถเนี่ยเข้ามายังไงแล้วมาคว่ำหนึ่งในนี้ได้ไง อ๋อเข้ามาดูไร่
ที่มาแล้วน้ำมันขึ้นไงมันถอยอะไรไม่ได้
เดี๋ยวครับผมได้เลยครับ
มันก็เลยหนีกันมั้ง นู่นเนี่ย
มัน เดี๋ยวเราลองเล่าเหตุการณ์ที่ว่าทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำได้
ไอ้นี่น้ำมันพัดคว่ำครับ
เหรอครับแล้วเข้ามาทำอะไรครับในไร่
เข้ามาดูไล่มันเข้ามาดูไล่มัน
อ๋อไร่มันอยู่นู่น
อยู่ข้างในนู่นครับนี่รถจอดไปนี่แล้วคนเดินเข้าไป
อ๋อครับ
ที่เห็นน้ำมาเปล่าที่มันกลับมาออกมาไม่ทันหรืออะไรรถมันลื่นหรืออะไรเนี่ยมันถอยไม่ขึ้นมันก็เลยปล่อย โทรไปหาผมที่บ้านนู่น
คุณพี่เป็นคนขับเองเหรอครับ
ไม่ใช่คนงานขับมา
อ๋อคนงานขับมา
ลูกน้องป้าเขาขับมาลูกน้อง
อ๋อ
ครับ
แล้วอยู่ที่ไหนครับ
อยู่หมู่ 4ทรัพย์สมบูรณ์ครับ บ้านป่าไผ่
อ๋อ อยู่ป่าไผ่ทรัพย์สมบูรณ์
ครับ ครับครับ
อ๋อเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินเข้าไปดูพื้นที่ข้างในหน่อยนะครับ
ครับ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 
โอเค
รถเอารถไถมาดึง
ครับ
ครับ
ครับตอนนี้นะครับก็เราเจอแล้วนะครับเจ้าของรถนะครับเป็นคุณป้านะครับของคุณพี่คนนี้นะครับเข้ามาดูพื้นที่ไร่นะครับแล้วก็ พอเข้ามาแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะหนีน้ำได้ทันนะครับพอน้ำมาเร็ว
แล้วที่คว่ำนี่คือมันน้ำพัด
ที่เกิดจากการคว่ำเนี่ยคือน้ำพัด
ตอนแรกมันตั้งอยู่ ครับน้ำพัดแรกมันจอดอยู่นี่จอดอยู่ทางนี่ครับ
อ๋อ
นี่น้ำมันพัดไปนู่น
โอ้โหแสดงว่าตอนที่น้ำมาเนี่ยน้ำแรงมาก
ครับ
นะครับเดี๋ยว
เขาโทรไปหาผมมาตอนประมาณ8 โมงกว่า9 โมง
แล้วคนหนีออกยังไงครับตอนที่ผมเข้ามากันเนี่ย
คนอยู่ข้างนอกนู่นคนไปดูไล่มา
อ๋อแต่คนในรถไม่มีคน
รถจอดอยู่ตอนแรกรถจอดอยู่
อ๋อ
ใช่มั้งกินว่าอย่างนั้นน่ะ
ผมก็
รถจอดอยู่แต่คนอยู่ในไร่นู่น
ทีมงานกู้ภัยกับทีมข่าวลำสนธิก็เข้ามาถึงที่เกิดเหตุแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือแต่ไม่รู้ว่าไม่มีคน แล้วเมื่อวานนี้
เมื่อวานผมกลับไปรับกลับมารับมันก็เข้าไปบ้านไปกินข้าว
อ๋อ
เห็นน้ำมันท่วมแล้วที่เราคิดว่ามันเอาไม่ได้แล้วไง
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วครับก็เลยปล่อยไว้ นึกว่ามันจะมีความ
อ๋อปล่อยไว้ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะพลิกคว่ำ
ครับครับ
อ๋อนี่อันนี้คือคว่ำด้วยแรงของกระแสน้ำ
ด้วยกระแสน้ำครับ
เราใกล้ถึงที่เกิดเหตุแล้ว เอาพี่ถือไม้ไว้ตัวหนึ่งก็ได้ครับ ถือไม้ไว้เลยครับ เราพูดใกล้ๆเลยนะครับเราก็ได้ นี่เข้ารัดมาทางนี้เลยครับ แล้วนี่พี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ผมเพิ่งมาครับ
เพิ่งมา
มาดูว่าน้ำลดหรือยัง
แล้วตอนที่ข่าวลำที่รายงานไปเนี่ยได้ดูข่าวไหมครับ
ได้ดูครับดูในเฟซ
อ๋อ
ก็บอกว่าผมมาตอน กลับมาอีกทีประมาณน่าจะประมาณบ่าย 2 โมง มาแล้วมันข้ามตรงไม่ได้ ตรงวังสันดีครับ เจอกู้ภัยชุดไหน
ก็ ผมก็ตอนที่มาผมก็สันนิษฐานว่า รถคันนี้คือมีที่ฉีดยาด้วยสีเขียวอ่ะ
ครับครับครับเนี่ย
จะต้องมาทำไร่หรือว่ามาทำอะไรหรือว่าอย่างน้อยก็ต้องมาตัดหญ้า หรืออะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เกิดพลิกคว่ำ
นี่มั้งมันจอดไปนี้เปล่าตรงเนี้ย
นี่ไงครับนี่ครับคือ
หรือแอ่งน้ำแบบน้ำแบบพัด
ถังยาเมื่อวานนี้ที่เราเห็นห้อยอยู่ที่รถนะครับ นี่แล้วก็มีคันเบ็ดด้วยนะครับ นี่ครับเราไปถึงแล้วมาถึงรถแล้วนะครับ โอ้ยโอ้ย นะครับเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรครับ ระวังหน่อย ตอนนี้นะครับก็คือพื้นดินนี้ก็คือยังเฉอะแฉะอยู่นะครับ เดินกันก็ ระมัดระวังด้วยนะครับทีมข่าวข้างหลัง มาแล้วครับมาถึงแล้ว คนไหนคนนั้นเป็นคนขับเหรอครับ
ครับครับ
นี่เรามาเจอคนขับ รถคันนี้เข้ามาในนี้นะครับเข้ามาดูไร่ของตัวเองนะครับที่อยู่ด้านในนี้นะครับ
อ๋อนี่ลอยมาใช่ไหมฮะลอย
อันนี้คือ
น้ำแต่น้ำพัดมามันจอดตรงสองจอดไหนสอง พี่จอดตรงไหน ตรงนู้นหนุนทางเลย
นู่นนะครับคือบริเวณจากที่รถจอดแล้วก็แสน้ำพัดมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า20 เมตรนะครับ
มันครับทางไปตรงนั้นแหละช่วง
ต้นเรื่องต้นงิ้วอะไรนะป่ะ
ครับครับต้นอะไร
โอ้โหต้นงิ้วนู่นเลยเหรอ
ต้นกล้ามปูต้นอะไรนั่นหรือเปล่า
แสดงว่าจากต้นก้ามปูพัดมาตรงนี้ก็ประมาณ100 กว่าเมตรนะครับมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วคุณพี่เป็นคนขับเหรอครับ ไป สัมภาษณ์หน่อยฮะ อันนี้รถเราเปิดกระจกไว้ตั้งแต่แรกเลยไหม
ครับเปิดไว้แต่แรกเลยครับ
เปิดกระจกไว้แต่แรก โอ้โห แล้วจอดไว้ตรงนั้นแล้วกระแสน้ำมันมายังไงครับถึงหนีไม่ทัน
มาตั้งแต่กี่โมงถามอะไรตรง
ว่าอยู่
ประมาณ 2 โมงกว่า3 โมงเนี่ยครับ
2 โมงเช้า
ครับผมเดินเข้าไปข้างในไงครับน้ำมันออกมาช่องเนี้ย <laughs> รถอยู่ตรงเนี้ย ก็เห็นน้ำมันขึ้นก็เลย จนต้องกลับไง
ถอยรถไม่ได้มันลื่นหรือเปล่า
กลัวมันข้ามทางไม่ได้
อ๋อเรากลับแต่ว่ารถจอดไว้
ออกมาน้ำมาทางเนี้ย ครับ
ก็คิดว่ารถคงไม่เป็นไร
ครับออกมาโหน้ำออกมาทางนี้แล้ว
อ๋อแสดงว่ารถนี่ เกิดจากกระแสน้ำโดยตรงนะครับไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของคนขับ แล้วอย่างนี้เราทำไง
สภาพรถนี่เสียหายอะไรบ้างไหมฮะเนี่ย
เหมือนรอยมันปีนสองรอบ
น่าจะพลิกคว่ำ2-3 ตลบอะครับถึงจะ เกิดร่องรอยเพราะว่าเมื่อวานนี้ที่ทีมข่าวถ่ายเข้ามาคือหลังคาก็บุบแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
เข้ามาไกลไหม
นี่ครับนี่คือสภาพรถนะครับท
อยู่ร่องน้ำด้วย
ี่โดนกระแสน้ำเมื่อวานนี้นะครับดังนั้นทุกคนอย่าชะล่าใจกับน้ำนะครับเพราะน้ำเนี่ยมีความรุนแรงสามารถที่จะพัดขนาดรถเนี่ยน้ำหนักมากนะครับก็ยังพัดพลิกคว่ำได้หลายตลบแล้วก็ลากมาไกลถึงเกือบ 100 เมตรนะครับจากตรงนั้นนะ โชคดีนะครับที่ ผู้ประสบภัยไม่เป็นไรเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ที่รถนะครับรถนี่คือจอดไว้นะครับแล้วก็ เดินทางออกก่อนออกจากพื้นที่ก่อนเพราะว่ากระแสน้ำมานะครับ รถเป็นมิตซูบิชิไททัน ส่วนนี้ก็คืออันนี้ป้ายทะเบียนนี่ก็คือปลิวไปกับน้ำ ถ้าเกิดใครเจอป้ายทะเบียนนะครับของมิตซูบิชิไททันคันนี้นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่ข่าวลำสนธินะครับ น่าจะปลิวไปกับน้ำนะครับเพราะว่า นี่คือเศษนะครับเศษของหญ้าที่ปลิวมากับน้ำแล้วก็มา ยัดอยู่ที่รถคันนี้นะครับ
เจอหินลับมีดด้วยสองอันนี่
แล้วอันนี้มีวิธีการจะเอาออกยังไงครับเนี่ย จะรถไถมาดึง นะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามผมอยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้คือเราอยู่ในเหตุการณ์ที่เมื่อวานนี้นะครับรถคันนี้พลิกคว่ำแล้วก็มี เจ้าที่กู้ภัยนะครับเข้ามา ดูว่ามีผู้ประสบภัยหรือเปล่านะครับแล้วก็ไม่มีผู้ประสบภัยจริงๆนะครับคือสรุปคือ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือได้อันตรายใดๆจากการคว่ำของรถคันนี้นะครับ ดังนั้นก็สบายใจได้ตอนแรกเราสันนิษฐานกันว่าคนอาจจะถูกรถทับไว้หรือเปล่าคือมองไม่เห็นเพราะว่ากระแสน้ำมันสูงนะครับแต่ว่า คนออกจากพื้นที่ไปก่อนนะครับแล้วก็จอดรถทิ้งไว้นะครับแล้วก็รถก็โดนกระแสน้ำพลิกคว่ำนะครับ นี่ครับก็คือ สภาพนะครับสภาพของรถที่พลิกคว่ำอยู่นะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่ ติดตามดูข่าว ลำสนธิแล้วก็ทีมงานคนรักบ้านเกิดตอนนี้นะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับส่วนข่าวดีๆนะครับแบบนี้นะครับหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรต่างๆนะครับข่าวลำสนธิจะทำให้รวดเร็วฉับไวแล้วก็ทันเหตุการณ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับหมดรายงานสำหรับวันนี้แล้วนะครับ ผมบัญชาช่างปั้นนะครับขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ